สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain ครับวันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามความบันเทิงกันอีกแล้วนะครับต้องบอกได้เลยว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามนะครับกับการเปิดกล้องละครเรื่องใหม่นะครับสุดแซ่บเลยเป็นการแฉวงการบันเทิงสำหรับเรื่องดาวย้อมแสงนั่นเองแล้ววันนี้เขานะครับมีพิธีบวงสรวงกันด้วยเราจะไปติดตามภาพบรรยากาศงานบวงสรวงละครเรื่องดาวย้อมแสงกันเลยครับ
เชิญทุกท่านเลยนะครับนะ ขอเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจมวลหมู่ข้าพเจ้ากระทำการกฤตินจิกิจศิลปินบรรณาธิการแฟชั่นนิตยสารแม็กซิมคุณตอสปณพงษ์ชัยแสงคุณเอไม่หิทธิเดชาสัพพเสนหาประสิทธิเมวันนี้เป็นวันมงคลเป็นวันสีสีเป็นวันเลิกดียามดีเป็นวันปาฏิหาริย์แห่งองค์พระพิฆเนศวันนี้เป็นวันที่องค์พระพิฆเนศเสด็จมาโปรดไม่ว่าจะเจออุปสรรคอันใดดินฟ้าอากาศก็ยังพ่ายแพ้แก่บารมี โอมสีคเนสายานามะโอมนามัสสีอาทยาเวทาปริปาติยาชัดชัยสวัสดิ์สัมเวทิยาอาธรรมนุปามโอมกชานานัมอุตตคณติเสวิตัมกัปปิดาชุกัปปิตาโอมสีคเนสายานามะโอมนามัสสีอาทยาเวทาปริปาติยาชัดชัยสวัสดิ์สัมเวทิยาอาธรรมนุปามโอมกชานานัมอุตตคณติเสวิตัมกัปปิดาชุปุปราจารุปังกนัมอุมาสุตัมโสกวินาศการกรรมนามามิปิกเนวรปัตปังกโอมภรินทรินเทนโกรมกำกนาปานิเยวรานามุเทตวันตัมวรายาวรยาโอมสวาหาโอมสีคเนสายานามะโอมนามัสสีอาทยาระวังหล่น โอมสีคเนสายานามะโอมนามัสสีอาทยาเวทาปริปาริยาชัดชัยสวัสดิ์สัมเวทิยาอาธรรมนุปโอมกจานานัมอุตตคณติเสวิตัมกัปปิดาจัมปูปราจารุปังกนามอุมาสุตัมโสกวินาศการกรรมนามามิปิกเนวรปัตปังกจัมโอมสีคเนสายานามะโอมนามัสสีอาทยาเวทาปริปาริยาชัดชัยสวัสดิ์สัมเวทิยาอาธรรมนุปโอมกจานานัมอุตตคณติเสวิตัมกเปจัมปูปราจารุปังกนามอุมาสุตัมโสกวินาศการกรรมนามามิปิกเนวรปัตปังโอมสีคเนสายานามะโอมนามัสสีอาทยาเวทาปริปาริยาชัดชัยสวัสดิ์สัมเวทิยาอาธรรมด้วยพระสังฆังเหยียบเป็นของปิ่งสวาหะสวัสดิ์สัมเวทิยาอาธรรมนุปโอมกจานานัมอุตตคณติเสวิตัมกเปจัมปูปราจารุปัง อุมาสุตัมโสกวินาศการกรรมนามามิปิกเน
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ กล้องนี้ครับกล้องนี้ด้วย
เอ่อ วัตถุประสงค์ของการทำละครเรื่องดาวย้อมแสงนะครับ เป็นละครที่เกี่ยวกับในวงการบันเทิงบ้านเรานะฮะ ที่ ที่สัมผัสกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อนำมาเสนอเพื่อสร้างความสีสันสนุกสนานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความรู้สะท้อนใช่
สะท้อน
ค่ะ
สะท้อนสังคมด้วย
ครับ ใช่
เป็นวงการนางแบบสวยๆใช่ไหมอ่า
อาประมาณนั้นครับ
นักแสดงเราสวยแน่นแซ่บทุกคนนะขอบอก
ใช่ค่ะก็เริ่มต้นเลยก็คือพี่เมเปิลนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
อืม
ดามิสแม็กซิมปี สองพันเก้า ค่ะแล้วก็ร่วมด้วยหนิงนลินค่ะปีมิสแม็กซิมปี
ค่ะ
สองพันสิบห้าซึ่งได้ก็ได้รับเกียรติมาเล่นละครในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีพี่เฟิร์นอายาที่เป็นสาวแม็กซิมอีกด้วย
อืม
ค่ะ
ปีสองพันสิบเอ็ด ค่ะ
ครับ
ค่ะไม่ใช่แค่นั้นนะมีอีกเพียบเลยพี่หญิงอภิสรานี่แซ่บๆนะเออ
ใช่ค่ะคือตอนนี้เราเรายังไม่ไม่กล่าวถึงเพราะว่าให้ติดตามในละคร
อ่ะไม่ไม่แต่เราต้องแต่เราต้องต้อง draw มาก่อนว่าคนมันเยอะขนาดไหนนี่นักแสดงแน่นมากนะขอบอกอย่าลืมติดตามชมใช่ค่ะ
อันนี้แค่เกริ่น ๆ นะ อาใช่
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแน่นในเรื่องของนักแสดงหญิงแล้วก็ยังมีนักแสดงชายที่แน่นด้วย
ค่ะ นักแสดงชายพี่โฟกัสซุปตาเลิศนะเออนางแซบนะเออ
เห็นพระเอกเรายืนอยู่ข้าง ๆ แล้วครับ
นี่พูดไม่ไม่พูดถึงไม่ได้เดี๋ยวก่อนคนนี้นะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่นอตตี้และเลิศมาก
อันนี้พระเอกหน้าใหม่
<laughs> ไม่ใช่และพูดผิดนะเออค่ะ
เป็นเรื่องแรกของผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามและกันนะครับสำหรับละครสุดแซ่บเรื่องนี้ที่จะเป็นการแฉนะครับวงการบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือการแฉนางแบบแมกกาซีนนั่นเองติดตามได้ทางช่อง Party Channel เร็วๆนี้ผ่านทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม นั่นเองครับส่วนนี้รายการ IPM Entertain หมดเวลาลงแล้วเจอกันได้ใหม่ทั้งสี่ช่องโชว์ช่อง Party Channel และบางกอก Channel รวมถึงสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube แล้วด้วยพิมพ์ง่ายๆเลยครับ IPM Production Official แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผมส่วนนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า ไอพีเอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยวันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ